มามาให้มาให้มาขึ้นมาให้มาขึ้นมาให้มาขึ้น
ต้นขา
อุ้ยมาให้มาขึ้นครับ สู้แบบไหน ลูกค้าแบบไหนอุ้ยอุ้ยขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว ขึ้นรถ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 พี่น้องลักษณะเขาพี่น้อง
รักไก่โบนี่
ลักษณะเขาขึ้นรถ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 ไปเลยขึ้นแบบไหนขึ้นแบบไหน ขึ้นแบบไหนนั่นขึ้นแบบไหนลุดไปแล้ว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  เสร็จเสร็จห้องเสร็จห้อง เสร็จห้องพี่น้อง เสร็จ เสร็จ เสร็จจับจับจับ จับ จับ ออกไปแล้วไม่ได้ครับผมโอ้ยสวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรา
เอา
Ole Fc Thailand ครับวันนี้เรามา มาทำอะไรครับเนี่ย ของงัวนี่ครับเนี่ย มาจับไก่โอ้ยโบเมน ผมจะพาควานนงครับ มาดูตัวช้าง พังทับทิม พังทับทิมนี่อยู่ที่บ้านสำโรงพัฒนาตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสร้างของทิศเทิร์นครับผมทิศเทิร์น เหยียบขี้งัวแล้วครับผม เป็นสร้างของทิศเทิร์นนะครับ แล้ว เมื่อคลิปก่อนนู้นเขาบอก เอ่อบอกพวกเราว่า อยากจะให้ มาอยู่ที่บ้านขวาน้อย ให้ผมดูแลเอาไป ไปหาโอเล่สัน อยากได้ลูกอยากได้อยากได้แนวครับอยากได้แนวคือว่าอยากได้พันธุ์อยากได้เชื้อเชื้อสายเอ่ออยากได้ลูกของโอเล่ครับเขาชอบ ชอบเอ่อ ลักษณะ นิสัยฮะ ความสวยความหล่อความสูงสัดส่วน แล้วก็ทุกอย่างเลยชอบก็เลยจะจะมอบให้ควานน้อยดูแล ตอนนี้แต่ยังไม่ได้ตกลงว่าจะได้วันไหนหรือจะเอาไปวันไหนนะครับแต่ว่า พามะสร้างครับพามะสร้างไปเบิ่งก่อนไปห้องไปเบิ่งสร้างครับผม มาเปิดคลิปเห็นน้ำขอกงูนะ
อย่าปิดเขาปิดปิดทาง
ฮะ
ปิดหูปิดหู
โอ้ปิดหูดิ
เอออย่าปิดหู
อืมปิดหูเอ้ยปิดหู ปิดรู
ปิดรู
อ๋อปิดรู ยีโนแปลว่าอะไรครับผม เดี๋ยวเราจะไป ดูเจ้าของก่อนนะครับเจ้าของเขาครับ อันนี้ผมมา ผมมาหลายหลายวันแล้วนะครับ นี่ผมเพิ่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ใส่ชุดเดิมครับ ทับทิมครับ ทับทิม อันนี้นะครับที่ ที่เราจะ พาเขาไปอยู่ด้วย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไปวันไหนแต่ว่า ผ่านผู้พันมาเบิ่งแล้วครับ มาเบิ่งแล้ว เอาผู้พันครับ ข้อสี่ มีลูกบ่ครับ
ก็อันนี้แล้วแต่และ Ole เลยครับ
บ่เจ้าไหมครับเจ้านะ
นี่ลูก ฮะ
เจ้าพ่อที่มีลูกบ่เจ้า
บ่บ่มีหรอกครับ
โอ้บ่ ถามหอดสร้างกับถามหอดคนครับผม เออแม่ทับทิมอายุจักปีแล้วครับผม
สามสามสิบกว่าปีครับผม
เอาสามสิบปี
ครับ
สามสิบเท่าไหรครับผม
น่าจะสามสี่สามห้าได้มั้งครับอยู่ประมาณ
สามสี่สามห้า
ครับผม
สามสี่สามห้ามันมันเท่าไหรครับผม
สามสี่ห้าบวกกันก็ หกสิบเจ็ด
มาถึงแล้ว ขอขึ้นหน่อยครับ
เล่นนะ นะ
จับเงิน
เมื่อวานขึ้นครับขึ้นดู
อ่ามาเดี๋ยวลองก่อนครับลองก่อนมาสายนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลง
เดี๋ยว
ยอดยอด โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวตาไปไหนลงคำแบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อยากให้ขึ้นครับ
ระทึกครับพี่น้องระทึก
มาได้ไหม
มามาให้มาให้มาขึ้นมาให้มาขึ้นมาให้มาขึ้น
ตรงขา
อุ้ย
เออโอ้
มาให้มาขึ้นครับ สู้แบบไหน
โอ้
ลูกค้าแบบไหนอุ้ยอุ้ยมามาให้ขึ้นมาให้มาขึ้นครับผม
สงสัยเขาไม่ให้ขึ้นครับ
ระทึกครับผม
ไม่
ระทึกครับผม
อ่ะสงขาเลยโอ้
จะทำยังไงครับผม เขาห่วงครับผมถ้าควานไม่เคยเลี้ยงเขาจะไม่ให้ขึ้นเลยนะครับช้างนะครับ
ไม่ให้ขึ้นครับเลือกเลือกควาน
นี่ฮะ นี่นี่เป็นเป็นเอ่อเป็นบททดสอบเลยนะครับผมทุกเชือกเลยนะครับผมถ้าเราไม่ใช่เจ้าของเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่ใช่ควาน
ครับ
อย่าเข้าไปโดยที่ไม่มีควานโดยไม่มีเจ้าของนะครับอันตรายนะครับถ้าเห็นอย่างนี้ ที่จริงบางทีเขาผิดกลิ่น ตบเข้าขึ้นมาครับผมมันมันคือเมียตบเนี่ยครับผมเปียนี่มันแม่นนี่ครับนี่มันซ้ำไม่โคตบเข้าเนี่ยพุบทีเดียวขี่แตกเลยเลยครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขึ้นยังไงวะนี่ นี่ขึ้นได้บ่
ขึ้นมาขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้
เอาสิมามาฮะเราจะให้ขึ้นได้วะเนาะอยากขึ้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเรา
มีมีนายเลิกมุนก่อนครับผมนายเลิกมุนไปว่าอันอันอันละสิขึ้นก่อนครับผม อันละสิขึ้นให้เบิ้งครับผมวิธีขึ้นครับผมเบิ้งเด้อเด้อเบิ้งเด้อ เบิ้งทิศเทิร์นเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเอา ขึ้นแบบไหนครับขึ้นแบบไหนครับ เอาขึ้นขึ้นได้ปะ
ต้องควานครับ
โอ้ต้องควานใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะครับผมมันต้องควานนะครับ
ครับผม ครับ
อืม
เฮ้ย
อืม เอ้าแล้วว่ามันควานจะให้ขึ้นจังได
ต้องต้องฝึก
ต้องมาคลุกคลีก่อนใช่ไหมเนี่ยมันเป็นมันเป็นแบบนี้ครับที่
ครับซึ่งที่ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเคยถามว่าทำไม เอ่อ ช้าง ทำไมมันผิดกลิ่นไหม มันให้ เอ่อทำไมเชื่อฟังจังเขาเชื่อฟังควานนะครับถ้าเราไม่ใช่ควานเขาไม่เชื่อฟังเรานะครับ เอาลงไปได้ครับลงไปได้ครับ ลงลงไปได้ครับผม
ลงไปได้ดิ
ถึกแกงแล้วครับพี่เทิร์นถึกแกงแล้วครับผมลงไปได้ครับผม
อันนั้นเลิกนั่น
ลงแบบไหนตอนลงไหมคนไหม
คนนะ
เออเอาลงไปดีบ่
กลับลงแบบนี้ครับ
เอาเอาแต่เราตอนขึ้นก็ขึ้นข้างขา ตอนลงลงไปดีบ่เอา
ลงลงแบบนี้
โอ้ลงไปดีโอ้
ครับ
โอ้แม่นบ่แล้วลงข้างขาได้บ่ครับ
ลงลงได้ลงได้
ลงไปไหนครับลงไปไหนครับ
เอามัน
เอาลงไปไหนครับ
ขายก
พ่อน้อยเก้น
แกล้งผมนะครับแกล้งผมแล้ว
โอ้ โอ้ลงไปดีบ่อันนี้คือวิธีที่ลงช้างที่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมนี่ครับวิธีลงช้างที่ถูกต้องนะครับอาควานลงมาครับผม
ใช่ครับผม ครับ อ่ะ
มาแก่งสั่งเขาเลยประเดี๋ยวเราเลยผม
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวทดสอบด้วยครับ
เอาต่อครับ
ครับทดสอบไม่ให้ขึ้นนะครับไม่ให้ขึ้น
อุ้ยบ่ให้จับครับผม
ไม่จับเลยครับ
อุ้ยแปลกเถอะวะ
ไม่ให้เลยครับ
ใกล้ไม่ได้เลยครับ
อันนี้กินยังมานี่
มาหาคนเปล่า
ฮะ ไม่ใช่ไม่อันนี้กินยังมาสร้างสร้างย่านนี่สร้างย่านได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับควานนูนะครับสร้างย่านครับผม อัน เอ้าเจ้าขึ้นไหมเบ้างอะ
มัน
เจ้าขึ้นไหมเบ้างนะ
เด็กตัวเล็ก มาทุกนะ
เออขึ้นไหมเบ้างนะ
นี่นี่นี่ เออ
ขึ้นไหมเบ้างนะ
เอา
เอา ไปเอาพี่น้องมาเบิ้งเด้อ
นั่นนี่ไอ้
พี่น้อง
อ้าวอ้าว่
มากนี มากนี่ขโมยอ้อยแล้วค่ะ
มา
ขโมยอ้อยนะเทินแล้ว
เดี๋ยว
เอาไว้ขึ้นแล้ว
มา พี่น้องเบิ้งเอา ไปไปมาไปไปมาครับทิศเทิร์นมันจะบ่ให้ทิศเทิร์นขึ้นครับผม
ไม่ให้ขึ้นนะครับมันจะไม่ให้ขึ้นอีก
เอ้ยแต่ว่า
ระแวงครับระแวง
เตะวันนี้เราดูแล้วว่า นิสัยของเขาเป็นยังไงครับ
ครับ
ถ้าเรารับไปเลี้ยงนี่เรามีวิธีการ ทำให้เขา เชื่อฟังเราได้นะครับ ถ้าแบบนี้เขาชอบอัน อันว่าค่อยๆครับผม
ครับใช่ครับ
ว่าค่อยๆไปอ้อยไปอ้อยเอาครับผมไปอ้อยเอา เอาของให้กินแล้วก็จับเขานี่เห็นบ่นี่เดี๋ยวสะเบิง นี่ มันสิครับ นี่สิ ใจดีเลยครับผมใจดีเลยนี่เห็นบ่อ้อยเอาพูดเสียงดังไม่ได้นะครับ ญาติแลนเลยบ่ให้จับครับผมอืมนี่ละ สรุปแล้วควานโนมบ่ได้ขึ้นบ่ให้ขึ้นครับผมแล้วสิไปเป็นควานได้จังไดครับถ้าสร้างไม่ให้ขึ้นเราจะเป็นควานได้ยังไงเนาะวัฒนีเนาะเราต้องมีวิธีการ ต้องมาคลุกคลีกับเขาก่อนให้เขาจำกลิ่นของเราให้เขารู้สัมผัสของเราประมาณ สองสาม วันหรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ขันขึ้นได้แล้วก็สบายครับผมพาไปใส่มาใส่ได้มืดครับผม
อยากเอามากมีน่ะไป
เออ
หือ อีหยังนั่น จะว่าอีหยัง
อยากเอามากมีน่ะไป
โอ้ยอยากเอามักมีน่ะไปบัดนี้พี่น้องเจ้าทำเบิ่งคลิปหน้าเด้อ คอยมารักษาทิศเทิร์นไปเทละถึกแกงเลยทิศเทิร์นแกงเลยผมรักษาทิศเทิร์นไปเทละ
เหมือนเขาจะไปง่ายนะ
อืม
ครับ
ไปไปเดี๋ยวสีร่องสีร่องสีร่องไปจับหมักนี่เบิ่งเบิ่ง
เธอน้อยพาไปขึ้นไปไปหาที่รถดูสิ
มามา
ไปเปล่า
มา
กล้วยรอด
เอากล้วยลอกมาเลย
ไปรอขึ้นเลยนะ
โอ้ยมันกระเป๋าเหลืออยู่หน่วยเดียววัดทีนี้เอา
แบ่งเพิ่มแบ่งเพิ่ม โอ้ย โอ้ย ไปแล้วค่ะพ่อน้อย
ลักสร้างเขาแล้วครับลักสร้างเขาแล้ว
หลักตาก็เข้าบ้านค่ะแม่แม่
อันนี้ลองเบิ้งซื้อๆนะครับอันคืนนี้ผมเอาไปเลย
น้อยรักช้างนะครับผมแต่ฟาร์มมากมี
ลงรั้ว
ไปบ้านที่โอเล่แล้วนี่ครับดู
ป้าเขาเรียกเขากลับคืนเลยนะจะบอกให้
ดูพ่อน้อยแอบ ขโมยมากมีไปแล้วนะครับ
ขึ้นรถบอขึ้นรถมาดิ ขึ้นรถบอ
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นรถบอ มาเร็วๆขึ้นมา
ขึ้นง่ายไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
เอาลูกพ่อน้อย
ขึ้นรถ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 พี่น้องลักสร้างเขาพี่น้อง
โอ้ย รักไก่โบนี่
ลักสร้างเขาขึ้นรถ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 ไปเลยขึ้นแบบไหน ขึ้นแบบไหน ขึ้นแบบไหนนั่นขึ้นแบบไหนลุดไปแล้ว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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับ Ole Fc Thailand ครับผม สวัสดีครับ